สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วในวันอาทิตย์ที่ สิบห้า ธันวาคมนะครับ ยังสัญจรเหมือนเดิมนะครับ ที่น้ำมันอุตรดิตถ์นะครับ ต้อนรับเข้าสู่ครัวคุณเสริมของเราในวันนี้นะครับ วันนี้เรามาทำอาหารเหนือในช่วงหน้าหนาวนี้นะครับ วันนี้จะนำเสนอหลนปลาร้านะครับ
ใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้ว
ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะต้องมีการมีโอกาสคนไปนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะให้คุณพ่อได้ชมแล้วนะครับ ดูวิธีนะครับ เริ่มจากปัดแมงวันไว้ก่อน เป็นหลนปลาร้าที่ตรงนี้คือน้ำปลาร้าที่เราได้มาปรุงสุกไว้นะครับ
แล้วก็น้ำกะทิ
มีน้ำกะทินะครับ น้ำกะทิ มีน้ำกะทิ ดูให้
ก็มีเครื่องตะไคร้หอมกระเทียม
ดีๆมีมีตะไคร้หอมกระเทียมนะครับ <coughs> ตะไคร้หอมกระเทียมแล้วก็มี
เดี๋ยวมันเดือดก็ใส่หมู
ซึ่งรอให้เดือดก่อนนะครับ สมาชิกทุกคนแล้วก็ เอฟ ซี ได้ดูลิ้มรสอาหารนะครับ ตรงนี้ว่าเป็นอาหารที่เป็นของทางเหนือที่ในช่วงฤดูหนาวนี้ แล้วก็ด้านนี้นะครับเป็นส่วนประกอบของไก่นะครับ ไก่ทอด มี
น้ำพริกข่า
น้ำพริกข่า นี่น้ำพริกข่า
ผักดอง
ผักดอง มีแตงกวา ผักชี พริก ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวด้วย อ๋อมีแตงกวานะ มีแตงกวา
แตงกวายอดกระถินผักชีกินกับ
มีผักชีกินกับ
กินกับหลนปลาร้า
กินกับหลนปลาร้า นี่ครับ หลนปลาร้าที่คุณป้าได้ทำนี่นะครับ นี่ใส่
ใส่หมูครับ
ใส่หมูนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับ ที่เห็นอยู่นี้เนี่ย หมูที่สับนะครับ หมูที่เราสับไว้ แล้วก็เอาไปคนนะครับ แล้วก็เอาไปคน เพื่อนๆทุกคนนะครับ ได้รู้จักกับอาหารทางเหนือนี้ เราจะได้เห็นความอร่อยที่ไม่เคยปรากฏที่ไหนมาก่อนเลย หลนปลาร้านี่ก็ถือว่าเป็น เป็นอาหารที่มีอาหาร มีอาหารที่ดีนะครับ แล้วก็มี มีลดไขมันนะครับ ลดไขมันด้วย แล้วก็ตรงนี้คือพริกนะครับ
พริกใบมะกรูด
พริก มีใส่พริกแล้วก็ใส่ใบมะกรูดนะครับ ท่านผู้ชมครับ ที่เห็นตรงนี้เนี่ยเป็นการทำอาหารในช่วงรับลมหนาวนี้นะครับ ที่มาที่น้ำมันตรงนี้นะครับ ต่อไปตรงนี้คือไข่นะครับ ตรงนี้คือไข่ เอาละครับ ต่อไปเป็นใส่ไข่นะครับคุณผู้ชมนะครับ ต่อไปเป็นใส่ไข่นะครับ คุณพ่อเสริมนี่ดูให้ดีๆนะครับคุณผู้ชม
<laughs> พอเสริม
พ่อเสริมดูให้ดีๆนะครับ เวลาที่ใส่ไข่แล้วมันจะเคี่ยวขึ้นไปเหมือนต้มไข่น้ำแบบนี้นะครับ เหมือนต้มไข่น้ำแบบนี้ ทุกๆคนแล้วนะครับว่าหลนปลาร้านี่ก็ถือว่าเป็นอาหารทางเหนือที่มีรสชาติอร่อย แล้วก็มีจัดจ้าน นะครับ มีจัดจ้านด้วย ถ้าคุณผู้ชมนะครับ
อ่า
ถ้าชื่นชอบ
เสร็จแล้ว
การการทำหลนปลาร้านี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ช่อง
อ่า
ธ.ล.Channel แห่งนี้นะครับ มาดู
อ่าเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่คือวิธีทำหลนปลาร้า นี่คือหลนปลาร้าที่ป้าป้าแป๊วได้ทำนะครับ กินกับไก่ทอด แล้วก็มีน้ำพริกด้วย
น้ำพริก ผักกาดดอง
มีน้ำพริกประกาศดอง แล้วก็นี่ใส่รากผักชีด้วย
อ่าเสร็จแล้วมีข้าวเหนียวกินกับข้าวเหนียวด้วยครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีข้าวเหนียวด้วยนะครับ กินกับข้าวเหนียวด้วย และนี่ก็คือวิธีทำหลนปลาร้าที่เราได้ชมกันในวันนี้ ใครที่ชื่นชอบการทำหลนปลาร้านี้กดไลค์กดแชร์ ย้ำเตือนอีกครั้ง กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ช่อง ธ.ล.Channel แห่งนี้ อาทิตย์หน้าจะเป็นการเข้าสู่คริสต์มาสปีใหม่ เป็นอาหารไหนต้องติดตามชมในวันอาทิตย์หน้าครับ ขอบคุณครับ
ครับ